ซึ่ง ไม่ง่ายที่จะรู้ความเข้าใจความจริงที่จะเข้าใจความจริงนี้ไม่ง่าย อาตมาก็ต้องพยายามอธิบายมันจะเกิดอาการจริงทางใจ ถ้าเกิดอาการละอายเกิดอาการโอ้กลัวต่อความผิดพลาดที่เราได้ทำไปแล้วเนี่ยละอายจริงๆกลัว ยิ่งโอ้โหทำแล้วมีอาการแรงกล้าติดพังโอ้โหกลัวมากก็จะต้องสำนึก ถ้ากลัวมันก็จะสำนึก มันกลัวมาก กลัวไม่เอาก็จะต้องแก้ไข แต่ถ้ามันไม่มีอาการมีน้ำหนักถึงขนาดนั้น มันก็ดื้อๆบื้อๆตาซื่อตาใสอยู่งั้นนะ แล้วไม่เจริญยังไงคนนี้ไม่ได้แก้ไขตัวเองก็จมอยู่ในอันเก่าอันเดิม นะจมอยู่เนี่ย พูดไปแล้วอาตมาก็เห็นความจริงที่คนอย่างนี้มีอยู่ในสังคมศาสนาพุทธนี่แหละ น่าสงสารเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไงก็ได้แต่พูดไปนี่แหละอธิบายความจริงเนี่ย ท่านฟังด้วยดีไม่มีอคติ สุดสู้สร้างละปเตปัญญัง ฟังด้วยดีแล้วจะได้ปัญญาจริงๆจะได้เกิดฉลาดขึ้นรู้ความจริง แล้วก็จะมาเป็นผู้ที่ ละอายต่อความจริง เกรงกลัวต่อความจริงเคารพความจริงรักความจริงนี้ขึ้นมานะ แต่ท่านยังไปคว้าเอาความไม่จริงความผิดผิดพลาดพลาดความเก๊ๆอะไรอยู่เนี่ย มันก็ยังน่าสงสารเพราะงั้นปฏิภาณปัญญาน่าจะเกิดผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดก็รู้ว่ามีความเฉลียวฉลาดนะ แต่เห็นอาการติดยึดหลงงมงายติดยึดไหม ผู้คล้องอยู่ในถ้ำเนี่ยโอ้โหเนี่ย อาตมาละแม่ เห็นผ่านสูตรนี้ กุหัตตกสูตรนี่เมื่อไหร่ ยัง อยากจะเอามา อธิบายขยายความจังเลยแต่ติดอยู่ยังอธิบายปัญญาอยู่ นอกจากจะอยากจะเอามาขยายแล้วมันจะได้เตือนสติว่าคุณจมอยู่ในลักษณะต่างๆนี่หรือเปล่า กุหัตตกสูตรที่ท่านแจกแจงไว้ละเอียดชัดเจนมากเลยว่า ความเสื่อมของคนมันจะเป็นอย่างนี้อย่างกุหัตตกสูตรเนี่ย ความเสื่อมของคน เสื่อมเมื่อใด ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ลักษณะจะเป็นคนไปหลงในถ้ำคล้องติดอยู่ในถ้ำในป่าเขาอะไร แล้วก็ไปนั่งสะกดจิตจมแล้วก็หลงว่าจะเกิดโสดาสกิทานาคาอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้านู่นแน่อยู่ในนั้นแหละ นั่งหลับตานั่นแหละจะได้เป็นพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าหลับตาใต้ต้นโพในวัน15ค่ำเดือน6ไงก็จะเข้าใจว่าจะต้องเอางั้นเป็นงั้น นะเรียกว่าเห็นช้างขี้จะขี้ตามช้างโดยไม่รู้ว่าตัวเองนะที่แท้ยังไม่ใช่ช้างตัวเองยังเป็นแมงวี อย่าไปขี้อย่างช้างเมื่อโธ่ อย่างนี้ก็ไม่รู้ตัวกันนะเพราะงั้นก็เลยเอา เพราะงั้นก็ค่อยเอาอธิบายคุหัตถกสูตรนะสูตรต่างๆอีกเยอะหลายสูตรมากแม้แต่จะทวนสติปัฏฐานสูตรซึ่งซ้อนอยู่ด้วยกันกับอานาปานสติก็น่าอธิบายที่สุดเลยเพราะว่าอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่งมงายในประเด็นสติปัฏฐานหรืออานาปานสติกันเนี่ย สติปัฏฐานกับอานาปานสติเนี่ยมันแยกกันไม่ออกหรอก อานาปานสติเนี่ยมันอธิบายถึงลักษณะหนึ่งสติปัฏฐานอธิบายถึงลักษณะหนึ่งต้องคู่กัน อานาปานสติหมายถึงคนที่ยังไม่ตายยังมี อารมณ์หายใจเข้าลมหายใจออกเรียกว่าอานาอาปานะ กับคนนั้นแหละจะต้องมีสติปัฏฐาน แยกกันไม่ได้นะสติปัฏฐานกับอานาปานะ ต้องปฏิบัติสติปัฏฐานสติปัฏฐาน ต้นก็คือสี่ต้องพิจารณากายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรม อานาปานสติไม่ได้มีกายไม่ได้มีพิจารณาเวทนาขี้หมาอะไรเลย มืดจม หลงอยู่ในจมลงในความจมลงไปในถ้ำเป็น อยู่อย่างนั้นอยู่ในถ้ำจมลงไปในความหลงอยู่อย่างนั้นนะ พูดแล้วก็พยัญชนะแค่ อยู่ในถ้ำติดถ้ำ จมไปในความหลงเนี่ยแค่นี้นี่ก็หนักหนาสาหัสแล้วถ้ารู้ตัวเนี่ยโอ้โห เราเป็นคน อย่างนี้เชียวเหรอ อย่างนั้นยังเยอะอยู่เลย เห็นทางโทรทัศน์นะจอ SB อะไร SB อะไร
SBB
นะ
วัดสังฆทานหรือเปล่า
SBB เนาะ
ครับ
จอของมหาบัว จอของกลุ่มมหาบัวโอ้เห็นพระ นางสารหัวโลนมันนั่ง ถ่ายภาพมาแล้วนางสารสนิทนิ่งสงบศรัทธาเลื่อมใสมุ่งมั่นตั้งใจ เห็นแล้วก็น่าสงสารแต่ไม่รู้จะทำไงมันคนเราจะไปบีบบังคับให้คนฉลาดให้คนรู้ตื่น มันบังคับไม่ได้ ก็ได้แต่ไปอย่างนี้แล้วกระตุกไปเรื่อย เขย่าแทงให้รู้สึกตัวให้ตื่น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  ไม่ยอมชาคริไม่ยอมชาคริยะ ไม่ตื่นไม่กระตุกไม่กระดุ้งกระเทือนอะไรเฉย อย่าว่าแต่แทงได้ เข็มเลยแทงได้หอกร้อยเล่มเช้าเย็นกลางวัน เฉยยิ่งกว่าหินผา แทง เมื่อยพูดก็เมื่อยแล้ว คุณฟ้าเจือศีลบอกว่าดิฉันสะดุดคำสอนของพระครูในวันที่8โอ้โหวันที่8นี่มีคนตุสาโตริเยอะนะ ดิฉันสะดุดคำสอนของพระครูในวันที่8เมษายนที่ผ่านมาเรื่อง พระอรหันต์เป็นพีชนิยาม ฟังนะพระอรหันต์เป็นพีชนิยาม ถ้าไม่มีคำสอนต่อว่าเป็นสภาวะที่ซับซ้อนมาก พระอรหันต์เป็นพีชนิยามเป็นสภาวะที่ซับซ้อนมากต้องขยายความไปงั้นถ้าไม่มีคำนี้ก็จะงงมากว่างั้น เฉพาะตรงนี้พ่อครูคงต้องอธิบายขยายความอีกยาว เพราะความรู้ก่อนหน้านั้น รู้มาว่าพระอรหันต์อยู่เหนือ จิตนิยาม และอยู่เหนือธรรมนิยาม และอีกคำว่าพระอรหันต์ไม่มีวิญญาณ ไม่มีพีชาและแถมไม่มีวิญญาณด้วย อรหันต์ไม่เป็นพีชาและแถมไม่มีวิญญาณด้วย ก็ต้องคิดเอาเองว่าพระอรหันต์ไม่มีวิญญาณที่ ไม่รู้ ขยายความเอาเองว่าพระอรหันต์ก็คือผู้ที่มีวิญญาณที่ไม่รู้คือ ท่านรู้ ไม่มีแล้ววิญญาณตัวที่ไม่รู้ ท่านรู้จนจบแล้ว หรือพระอรหันต์ไม่มีวิญญาณที่อวิชชา ก็ถูกใช้พยัญชนะมาเรียกสภาวะพวกนี้ก็ถูกไม่ทราบว่าเข้าใจแบบนี้ถูกไหมคะถูก และคำว่าพระอรหันต์ไม่มีเวทนาไม่มีกายอันนี้เข้าใจได้ไม่ยากเข้าใจเวทนาเข้าใจกายได้แล้วยังเหลือแต่พยัญชนะว่าไม่มีวิญญาณ กับไม่มีวิญญาณที่ไม่รู้ เอา เข้าใจพยัญชนะได้อีกเอา อย่างลงไปถึงสภาวะจริงๆแล้วมันลงตัวกันหมด พยัญชนะกับสภาวะมันลงตัวกันชัดเจน ในตัว สภาวะจริง มันลงตัวจริงๆลงไปในตัวเนื้อแท้ของสิ่งนั้น นะมันจะมีสภาวะสองที่สรุปลงเป็นหนึ่ง สภาวะสองสรุปเป็นหนึ่ง นะทวเยนะโดยเฉพาะพุทธเจ้าจะเอาเวทนามาเป็นตัว ปฏิบัติเป็นตัวแกนเป็นตัวฐานปฏิบัติทวเยนะเวทนายะเอกสโมสรณา ทำให้มันเกิดเป็นหนึ่งขึ้นไม่ได้ไม่แย้งกันเลย นะเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นสัจจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้น